สวัสดีครับ นี่คือทีวี 360 องศากับผมธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณนะครับ วันนี้เรามาจับสัญญาณความเปลี่ยนแปลงจากแผ่นดินไหวชิลีครับ แผ่นดินไหวเป็นภัยธรรมชาติภัยเดียวนะครับที่มนุษย์โลกอย่างเรานั้นไม่อาจรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าธรณีจะพิโรธเมื่อไหร่ตรงไหนและรุนแรงอย่างไรครับอย่างการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ 8.2 ริกเตอร์ที่นอกชายฝั่งประเทศชิลีทวีปอเมริกาใต้กลางดึกเกือบเที่ยงคืนตามเวลาท้องถิ่นหรือเช้าวันนี้ครับตามเวลาในประเทศไทยแผ่นดินไหวขนาดนี้ถ้าไปอยู่บนบกนั้นจะเกิดความเสียหายรุนแรงมากเลยทีเดียวนะครับแต่จุดเกิดแผ่นดินไหวอยู่ในทะเลตอนเหนือของประเทศชิลีศูนย์กลางนั้นอยู่ลึกลงไปใต้ดิน 10 กิโลเมตรซึ่งตามมาด้วย after shock หรือแผ่นดินไหวขนาดเล็กหลังแผ่นดินไหวขนาดหลักนะครับมากกว่า 5.5 ริกเตอร์จำนวนถึง 4 ครั้งแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าจุดเกิดแผ่นดินไหวนั้นอยู่ใกล้ชายฝั่งเมืองท่าอิกิเก้มากทีเดียวนะครับสาเหตุก็เพราะว่าตรงนี้ครับมีแนวรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลกอยู่ชิดชายฝั่งมากทีเดียวซึ่งแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกนักซ่ากับแผ่นเปลือกโลกอเมริกาใต้ครับศูนย์เตือนภัยสึนามิจึงคำนวณขนาดและทิศทางของคลื่นสึนามิได้ดังภาพต่อไปนี้ครับดูง่ายก็คือว่าความรุนแรงจะมีมากในบริเวณที่เป็นสีแดงหรือจุดเกิดแผ่นดินไหวจากนั้นทิศทางของคลื่นสึนามินั้นจะไปทางซ้ายครับประเทศไทยของเรานั้นอยู่ทางซ้ายสุดของภาพแผ่นดินไหวและสึนามิชิลีจึงไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยครับนายบุรินทร์เวชบันเทิงผู้อำนวยการสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยากล่าวว่ายังต้องเฝ้าระวัง after shock อีกนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่ความรุนแรงระดับมากกว่า 5 ริกเตอร์ยังจะเกิดขึ้นได้อีกแต่จะไม่มีคลื่นสึนามิเกิดขึ้นอีกแล้วประเทศชิลีนั้นตั้งอยู่ในแนววงแหวนแห่งไฟหรือ Ring of Fire ครับตลอด 50 กว่าปีที่ผ่านมาพบว่าแผ่นดินไหวมีมากมายดังภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับแผ่นดินไหวขนาดใหญ่จึงไม่ใช่เรื่องผิดปกติสำหรับที่นี่อย่างขนาด 8.8 ริกเตอร์นั้นก็เคยเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ 2553 และแผ่นดินไหวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกขนาด 9.5 ริกเตอร์ก็เกิดที่ชิลีในเดือนพฤษภาคม 2503 มาแล้วนี่คือความเปลี่ยนแปลงจากแผ่นดินไหวที่เราต้องเรียนรู้กันนะครับ ส่วนตอนนี้เราจะมาติดตามเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยบ้างครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับที่จะมีความแปรปรวนของประเทศไทยเกิดขึ้นกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยอากาศร้อนจัดและพายุฤดูร้อน 3-7 เมษายนจำง่ายๆครับพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนจะไล่ตั้งแต่อีสานเข้าภาคกลางไปภาคเหนือแล้วกลับมาที่อีสานตอนบนอีกทีก่อนที่ความเสี่ยงจะจบลงครับสิ่งที่คุณผู้ชมต้องเตรียมการก็คือระวังอันตรายอะไรที่ไม่แข็งแรงให้ผูกยึดและซ่อมแซมให้เรียบร้อยเพราะว่าลมกระโชกแรงจากพายุฤดูร้อนนั้นอาจทำให้เกิดอันตรายและความเสียหายใหญ่โตได้ครับ ปิดท้ายนะครับรับนิตยสารทีวี 360 องศา On Magazine ฉบับใหม่ฟรีนะครับได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ สำหรับแฟนๆทีวี 360 องศาเห็นผมทำท่านี้ครับมันนานแล้วนะครับวันนี้มีท่าใหม่ติดตามได้ในเก็บตกนะครับเพราะนี่คือทีวี 360 องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน